เราจะไปกี่โมงเนี่ย หืม
เนี่ยพ่อรู้จักทางนี้ป่ะ
เออกูไม่รู้จักหรอกมึงต้องมาให้กูดูหรอกเออ
ราชดำเนินน่ะไม่รู้จักไง
อ๋อราชดำเนินรู้จักราชดำเนินรู้จัก
เออเขาไปทางราชดำเนิน
อ่ะแล้วหนูรู้จักปะล่ะ
รู้แต่ไม่รู้ทาง
เออราชดำเนิน หนูเคยไปแล้วใช่ป่ะ
เออเขาไปราชดำเนินไง
เออพ่อก็เคยไปอยู่
เพราะมันไปทางปิ่นเกล้าแล้วก็ไปยาวถึงราชดำเนินเลย
อ่า
แล้วก็มันยังมีไปมุดองใต้อุโมงค์อะไรก็ไม่รู้
แล้วไปนี่จะเอากี่บาทพ่อจะได้เตรียมตังค์มาให้ พูดมาเลย เอากี่บาท
ค่ารถมาสามร้อยเจ็ดบาท
ค่ารถสามร้อยเจ็ดบาท
อืม
พันหนึ่งพอไหม
พอ
<laughs> พันหนึ่งนี่เหลือเหลือ <laughs> เหลือใช่ไหม พันนี่เหลือเปล่า
ไม่ ไม่เหลือ
<laughs> ไม่เหลืออีก
ก็ไปสอบกี่วันนะ
แต่ทั้งที่แมวแมวก็ไม่ได้เอาไปนะ
ค่ารถไปสอบไง
เออครับเราไปสอบ
กี่วันไม่รู้
แล้ว
ถึงถึงวันที่ยี่สิบสี่อ่ะ
แล้วจะกลับมาหาพ่อมาอะไรอีก
ไม่กลับแล้ว
ไม่กลับแล้ว อ่าแล้วแมวมึงทิ้งไว้ให้กูเลยนะ
อืม
เออโอเครู้เรื่อง
มันโตละ
มันโตแล้วอยู่ได้
อืม
ไม่มีใครไปเอาตัวดำมาให้หมดไป ตัว